อย่าเลี้ยงแมววิเชียรมาศถ้าคุณใจไม่แข็งพอ เพราะมะลิ แมวของผม ชอบทำเรื่องที่ทำให้ผมขนลุกซู่ทุกคืน มันมักจะจ้องเขม็งไปที่มุมห้องว่างๆ พร้อมขู่ฟ่อใส่ความว่างเปล่า จนผมแทบอยากจะย้ายบ้านหนี เพราะคิดว่ามีสิ่งลี้ลับซ่อนอยู่ จนกระทั่งคืนที่ผ่านมา ท่าทางของมะลิเปลี่ยนไปอย่างน่าสยอง แววตาสีฟ้าคมกริบของมันเบิกกว้าง และจ้องเขม็งขึ้นไปบนเพดาน ก่อนที่มันจะกระโดดตัวลอยพุ่งเข้าตะปบฝ้าอย่างบ้าคลั่ง เสียงข่วนและแรงกระแทกทำให้ฝ้าเพดานเริ่มร้าวและพังถล่มลงมาต่อหน้าต่อตาผม วินาทีนั้นผมถึงกับเข่าอ่อนจนล้มลง เพราะสิ่งที่ร่วงลงมาไม่ใช่ซากไม้ แต่มันคืองูจงอางยักษ์ที่แผ่แม่เบี้ย พร้อมจะฉกเข้าที่คอของผมในระยะประชิด มะลิไม่รอช้า มันพุ่งเข้าใส่เพชฌฆาตตัวนั้นทันทีโดยไม่เกรงกลัวความตาย เพื่อปกป้องชีวิตผมไว้ ที่ผ่านมามะลิไม่ได้เห็นวิญญาณ แต่มันกำลังเฝ้ามองภัยร้ายที่มองไม่เห็น ซึ่งซ่อนตัวอยู่เหนือหัวผมมาโดยตลอด ผมรีบคว้าตัวฮีโร่ตัวจิ๋วมาสวมกอดไว้ทั้งน้ำตา ถึงรู้ว่าที่ผ่านมามันไม่ได้ขู่ผี แต่มันยอมสละชีวิตเพื่อเป็นเกราะกำบังให้ผม ขอบคุณนะมะลิที่อยู่เคียงข้าง